สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิรยาศรีสวัสดิ์ครูกศน.ตำบลย่านยาว วันนี้จะพาชมศูนย์ เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลย่านยาว ณ กศน.ตำบลย่านยาวค่ะ การที่ดิฉันเน้นในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เนื่องจากกศน.ได้นำ หลักการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้สอนประชาชนและนักศึกษาในแต่ละปีละปี ซึ่งไม่เคยได้ทำ แหล่งเรียนรู้หรือเป็นแบบอย่าง วันนี้กศน. ตำบลยาวได้ทำศูนย์การเรียนรู้เป็นแบบอย่างให้กับประชาชนและนักศึกษาค่ะ เชิญชมด้านในนะคะ ก็จะมาพาชมนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวลอยฟ้า ในกรณีบางบ้านนะคะ เราไม่มีพื้นที่ดินจำนวนมาก เราก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวไว้กินได้ค่ะดูตามตัวอย่างนะคะ เราก็จะมี กะลามะพร้าวที่ไม่ใช้แล้ว เราก็จะนำมาปลูกผักหรือกระป๊อกหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราสามารถแขวนได้นะคะ เราก็สามารถมีไว้อุปโภคบริโภคได้นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแหล่งน้ำนะคะ จะเป็นแหล่งน้ำคลองไส้ไก่ จะเป็นพื้นที่ที่รักษาระบบนิเวศภายในสวนนะคะ เพื่อให้บรรยากาศภายในสวน แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นแก่พืชผักนะคะในสวนนะคะ ค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณพื้นที่ด้านในของสวนเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลย่านยาวนะคะ ก็จะปลูกผักอะไรหลาย ๆ ชนิดเลยนะคะผักที่ชาวบ้านแบ่งปันให้มาเราก็จะนำมาปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มีผักอันนี้คือผักกูดนะคะ เป็นผักเศรษฐกิจของ ในพื้นที่นะคะ ตอนนี้กำลังขายดีนะคะ เราก็มาปลูกเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนนะคะ ค่ะ แล้วมะเขือนะคะ แล้วก็กะเพราโหระพาพริกต่างๆ ซึ่งปกติเขา ซื้อเวลาซื้อเนี่ยคือกำหนึ่ง10 บาทนะคะ ใช้ไปได้นิดเดียวเราก็ทิ้ง สู้เราปลูกเอาไว้กินเองนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อในส่วนนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมในพื้นที่ของเรามีป้ายเหลืองๆเนี่ยนะคะ ป้ายเหลืองๆติดอยู่ในแปลงผักนะคะ ซึ่งป้ายเหลืองๆเนี่ยเราได้ไปดูงานที่มหาลัยนะคะมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการล่อแมลงเชิงกลนะคะ แมลงเนี่ยมันเขาบอกว่ามันชอบสีเหลืองนะคะ ชอบอะไรที่เป็นสีเหลืองๆเราก็เอาป้ายสีเหลืองเนี่ยเราเอาถุงนะคะ คร ป้ายแล้วก็ทาน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะให้แมลงนะมันบินแล้วมาเกาะนะคะ มันจะได้ไม่ไปกินผักเรามาเกาะที่แผ่นสีเหลืองๆนี้แทนนะคะ นี่คือการกำจัด แมลงเชิงกลนะคะ ของสวนเศรษฐกิจพอเพียงตำบลย่านยาว แล้วก็ยังมีการปลูกผักนะคะข้างรั้วซึ่งเป็นพื้นที่ว่าง เราก็อาจจะปลูกถั่วพูนะคะ หรือปลูกผักที่มัน โตอยู่ข้างรั้วอย่างเช่นคะน้าเม็กซิกันนะคะ หรือผักยืนต้นอย่างเช่น ต้นแคนะคะ แคเตี้ยนะคะ ซึ่งเราสามารถเก็บได้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่เรามาดูกันอีกฐานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นฐานการเลี้ยงปลาดุกนะคะ เป็นแบบอย่างเราได้ขุดสระนะคะ เลี้ยงปลาดุกนะคะ ให้กับประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะ ซึ่งปลานี้เราสามารถใช้ในการบริโภคนะเอาไปบริโภคนะคะ แต่ในส่วนนี้เรายังไม่ถึงกับจัดจำหน่าย เราใช้สำหรับบริโภคแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องประชาชนที่มาเรียนรู้กับเรานะคะ ค่ะ ต่อไปฐานนี้นะคะ เป็นฐานการปลูกสมุนไพรต้านภัยโควิด ซึ่งฐานนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การปลูกสมุนไพร สมุนไพรก็มีหลายอย่างเลยค่ะ มีฟ้าทลายโจรนะคะ มีกระชายขาว ขิงข่า ตะไคร้ กระทือนะคะ แล้วก็ ผักอีกมากมายนะคะ ที่เราไว้ให้ นักศึกษาและก็ประชาชนได้มาเรียนรู้ อันนี้เป็นฐานปุ๋ยไม่กลับกองนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เราเอามาทำปุ๋ยก็คือบริเวณเอาหญ้าหรือใบไม้ที่ร่วงหล่นนะคะ แล้วก็เศษวัชพืช เศษพืชผักที่อยู่ในสวนเรานะคะ เอามาทับถมกันนะคะ จนกลายเป็นปุ๋ยย่อยสลายแล้วเราก็เอานำไปใช้ที่สวนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงตำบลย่านยาวนะคะ มีพืชผักหลายๆชนิดนะคะ อย่างเช่นเนี่ยการปลูกมะนาวนะคะ การปลูกมะนาว การปลูกมะเขือนะคะ ก็ผักสมุนไพรนะคะ ซึ่งผักสมุนไพรแต่ละชนิด ถ้าสมมติประชาชนต้องการนำไปปลูกที่บ้านเราก็มีนะคะ พันธุ์ผักสมุนไพรแจกฟรี อย่างเช่นเม็ดฟ้าทลายโจรนะคะ มะเขือ ให้ทุกท่านได้เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ จากการเรียนรู้ดูงานสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ถ้าประชาชนหรือนักศึกษาต้องการทราบข้อมูลว่าในสวนของเรามีพืชผักอะไรบ้าง เราจะมีนะคะเอกสารนะคะให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ว่าพืชผักแต่ละตัวมีอะไรบ้าง และมีสรรพคุณอะไร และสามารถที่จะปลูกมีวิธีการปลูกอย่างไรนะคะ ดิฉันนะคะเคยได้รับรางวัลเกี่ยวกับ ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ดีเด่นนะคะมา ในปีที่แล้วนะคะ จุดนี้นะคะเป็นบริเวณณห้องกศน.ตำบลย่านยาวนะคะ ซึ่งเราจะจัดนิทรรศการนะคะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในเวลาพบกลุ่ม หรือมาพบปะพบเจอกัน หรือให้กับประชาชนที่มาใช้บริการณห้องกศน.ตำบลแห่งนี้นะคะ ซึ่งจะมีฐานการเรียนรู้เหมือนด้านนอกค่ะ จากการที่กศน.ตำบลย่านยาวจัดศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้ เรายังได้ทำแพลตฟอร์มนะคะ ให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้และเข้าไปทำนะคะ เป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งจะมีแพลตฟอร์มเกี่ยวกับหลักสูตรหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สมุดบันทึกความดี และการทำอาชีพต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ค่ะ กศน.ย่านยาวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ภาคีเครือข่ายทุกๆด้านนะคะ ที่มาช่วยส่งเสริมสนับสนุนกศน.ให้เป็นกศน.มีชีวิต ในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้ก็สำหรับพี่น้องประชาชนเพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบสำหรับให้ประชาชนนำลงไปปฏิบัติที่บ้าน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ